ไปแล่เรื่องของสิ่งแวดล้อมกันบ้างนะครับ กิจกรรมดีๆ ไปกันในอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่นะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาการนำเรือไปตระเวนเก็บขยะประเภทขวดพลาสติก และก็พลาสติกอื่นๆจำนวนมากเลยที่ว่าลอยอยู่ในทะเลบริเวณหมู่เกาะพีพีนะครับ นายยุทธพงษ์ดำซี่สุขหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีบอกว่าช่วงนี้ของทุกปีนั้นก็เป็นช่วงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ผัดข้าวอันดามันก็ทำให้ผัดพายะมากันนะครับ
อืม
จากชายฝั่งตามจุดต่างๆรวมถึงแม่น้ำลำคลองชุมชนแต่ว่าสะสมมาไล่จุดก็ลงเล่พร้อมกันก็ทำให้ยะนี่ไปติดตามคุบตามสองข้องกอรวมถึงบริเวณหน้าชายหาดนะครับโดยเฉพาะเทบริเวณกอพีพีนี้พบขยะเข้ามามากในพื้นที่โดยทุกๆวันทางอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีก็จะไปเก็บยะตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆรวมกับภาคีเครือข่ายหน่วยงานในพื้นที่ผู้ประกอบการและก็นักท่องเที่ยวนะครับก็จะมีทั้งยะเตลอยอยู่ในเล่โยเตชายหาดรวมถึงใต้ทะเลด้วยนะครับก็จะเก็บอย่างเงี้ยเป็นประจำทุกวันอย่างเต็มเทและก็ทางอุทยานแห่งชาติเองก็ได้ให้ความสำคัญในการป้องกันขยะสะสมรวมถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยครับ
อืม เพราะฉะนั้นแล้วค่ะก็ข้อประชาสัมพันธ์เชิญชวนค่ะให้ทุกคนรวมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติโดยการลดนะคะลดการนำพลาสติกที่ว่าใช้แบบครั้งเดียวและทุ่มนั้นเข้ามาในอุทยานแห่งชาติและก็ไม่ทิ้งขยะมูลฝอยลงในทะเลแม่น้ำลำคลองรวมไปถึงพื้นที่ที่ว่าเป็นที่สาธารณะค่ะโดยใช้วิธีลักซ้ำอารักโลกลดพลาสติกลดการใช้เท่าที่จำเป็นค่ะเช่นว่าเวลาไปซื้อของถึงของไม่กี่ชิ้นนี่ก็ไม่ต้องรับถุงก็ได้โดยเฉพาะถุงพลาสติกค่ะลดการใช้ลอดหรือว่าช้อนส้อมนะคะที่ว่าใช้ซ้ำนะเช่นว่าเวลาเรามาทำงานนะพี่บาวินนะเราก็พกติกน้ำอะไรมากันนะคะแทนที่ว่าเราจะซื้อน้ำขวดไม่ก็เกิดพลาสติกไหมนั่นเองหรือว่ากล่องข้าวเนี่ยกุ๊บข้าวเนี่ยที่ว่ามันสามารถใช้ซ้ำได้เนี่ยเอาก็เอามาใช้ค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม
รวมไปถึงการนำวัสดุที่เป็นขยะมาแปรสภาพให้ใช้ได้อีกทีนึงก็คือการ
อืม
reuse นั่นแหละ
ครับผมจริงๆการฉายติ๊กการฉายกรุ๊ปนี่มันก็ใช้กันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะแต่ว่ายุคปัจจุบันบางทีมันสะดวกขึ้น
นะคะ ใช่ค่ะ
ก็จะแบบไม่ได้เอามาใช้ต่อไรลองแล่นะครับ
อืม เอาแต่ลองแหละตอนนี้นะมันมีกรุ๊ปข้าวน่ารักน่ารักอะไรแบบเนี้ยนะมินิมอลนะลองเอามาใช้แหละ
อืม สร้างแรงบันดาลใจนะ
ใช้ในการทำข้าวกล้องมากินนะคะ
ครับ